ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามาแวะชม ช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะชมบอนสีสวยๆกันยามเช้าๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าว่าเพื่อนๆชมคลิปแล้วถูกอกถูกใจต้นไหนแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะถ้าแคปภาพได้ก็แคปนะคะถ้าแคปภาพไม่ได้ก็จดชื่อบอนใส่ราคามาให้ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ราคาไม่เท่ากันเนาะแล้วแต่ฟอร์มไม้หน้าไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าจะเป็นฟอร์มไซส์ใหญ่และไซส์เล็กเนาะก็มีเริ่มต้นที่50 บาท70 บาท100 บาท150 บาทอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ประมาณนี้เลยไซส์ใหญ่ๆนะคะเป็นไซส์ฟอร์มกอก็ประมาณ100กว่าบาทประมาณนี้นะคือไปแล้วใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะป้านันไปเลือกไอ้ที่ว่าทำฟอร์มกอไว้เนาะแล้วก็เลือกมาก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะว่าชอบต้นไหนนะคะวันนี้ไม่ได้ทำในตู้เนาะเพราะไปเลือกออกมานะคะเพื่อนๆจ๋าไปเลือกออกมาอย่างละกระถาง2กระถางนะคะเลือกเอาที่ฟอร์มสวยๆแข็งแรงโตๆมาแบ่งปันกันเลยนะคะเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ F ได้เลยนะคะค่าขนส่ง50บวก10นะคะวันนี้ทำคลิปวันเสาร์ก็จัดส่งให้เป็นวันจันทร์เลยนะคะจันทร์อังคารพุธศุกร์แล้วก็เสาร์ครึ่งวันเลยจะนัดส่งวันไหนก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะถูกอกถูกใจก็สั่งกันได้เลย F กันได้เลยนะคะวันนี้เนาะ ส่งได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะพื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มนะคะส่งได้ทั่วประเทศไทยกันเลยนะคะวันนี้เนาะมีมาแนะนำกันแปลกๆอันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะน้องมีชื่อว่าถุงเงินถุงทองเพื่อนๆจ๋ากำลังดอกกำลังบานนะน้องจะสีแบบเหลืองสว่างมากเลยป้านันน่ะด้วยส่วนตัวชอบ ต้นไม้หรือดอกไม้ออกมาจะเป็นโทนสีเหลืองอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าชอบส่วนตัวจริงๆแล้วก็สะสมทุกสีไม่ว่าแดงว่าเขียวชมพูคือสะสมทุกสีนั่นแหละบอนป้ายบอนด่างก็เลี้ยงนะคะบอนบ้านๆก็เลี้ยงคือเป็นคนชอบอยู่แล้วเนาะเรื่องสีสันของใบไม้ชอบความงามของ ใบไม้ของธรรมชาตินะคะป้านันก็สะสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ บางอย่างก็มีจำนวนมากบางอย่างก็เพิ่งเริ่มสะสมก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋าเริ่มสะสมแล้วก็จะเอาไว้ทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆนะคะถ้าว่าเพื่อนๆถูกอกถูกใจต้นไหนก็ทักถามมากันได้เลยต้นคลิปก่อนๆถ้าไม่ทันรอบนี้ก็ทักถามได้นะเพราะว่าป้านันเป็นคนขี้ลืมไม่รู้ว่าใครสั่งอะไรมั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าบางทีจัด ไว้ให้แล้วก็ลืมเนาะไม่รู้ว่าใครสั่งอะไรแล้วก็ถามเอานะเพราะว่าป้านันก็จัดไว้กันคนละมุมละมุมนะคะ ก็เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไม่เสียเวลา ต้นแรกนี้เลยกระถางแรกนี้ ป้านันก็อันนี้ขุมทองกับบันดาลทรัพย์นะคะเพื่อนๆจ๋าขุมทองกับบันดาลทรัพย์2ต้นในกระถางอันนี้เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แบบหัวเขายุบแล้วนะคะคราวนี้ป้านันก็นึกว่า เป็นตัวเดียวกันมัน จำสับสนเพราะว่าตอนเขายุบหัวนั่นแล้วก็นึกว่าหัวเดียวกันเอามาใส่กระถางเดียวกันเวลาตอนเขาขึ้นด้านเขาขึ้นคนละอย่างมีบันดาลทรัพย์กับ ขุมทองนะคะกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่170 บาทนะคะ170 บาทเป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านี่กัดออกมาหน้าแดงไม้หัวนะคะ1กระถางนี้170 บาทนะคะเปิดตัวต้นนี้เลย ต่อมาต้นนี้จะเป็นไกรทองนะคะไกรทองเอาป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าไกรทองอันนี้ก็ไซส์ข้ามปีเหมือนกันแข็งแรงแล้วนะคะ ป้านันไปเลือกไอ้ที่ว่าพวกไม้ แข็งแรงแข็งแรงมาแบ่งปันกันเลยวันนี้นะคะไม้ไซส์ข้ามปีทั้งนั้นเลยน้องมีชื่อว่าไกรทอง150 บาทจ้า ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็น มหาโลหะนะคะมหาโลหะเอาป้านันมีจำนวนเยอะอันนี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทใครชอบโทนสีชมพูนะคะตรงสะโพกออกเขียวๆนะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้จะออกแผงๆใครชอบไม้แผงนะคะจริงๆแล้วเขาจะชมพูจ๋าทั้งใบเลยแต่ต้นนี้มาแปลกนะคะเพื่อนๆจ๋าออกสะโพกเขียว มหาโลหะใครชอบโทนนี้จัดไปเลยนะคะ กระถางต่อมาอันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่เศรษฐีนี่เลยนะคะความสูงก็ประมาณนี้เลยนะคะความสูง1ไม้บรรทัดกว่าๆด้วยซ้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้150 บาทนะคะไก่เศรษฐีนี่ลูกขึ้นแล้วนะเพื่อนๆจ๋าลูกเขาเกียมขึ้นแล้วนะ หัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยต้นเนี้ยไก่เศรษฐีนะคะใครอยากได้แคปเลยนะคะ อยากได้แคปเลย150 บาทไซส์ใหญ่นะคะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นอัมพรนะคะมีความคล้ายกับอ้อมกอดแห่งขุนเขาแต่อันนี้เขาจะสีขาวนะคะสีขาวเยอะเหมือนแตงโมเหมือนอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ข้ามปี100 บาทกระถาง6กันเลยนะคะใบดกๆกันเลยนะคะ เลือกไอ้ที่ว่าสวยๆมาแบ่งปันกันเลยต้นนี้จะเป็นแหลมทองสวยมากเพื่อนๆจ๋าดูความสูงนะคะดูความสูง1ไม้บรรทัดกว่านะคะนี่ดูลูกนะคะลูกขึ้นมาแบบจุกๆกันเลยนี่ลูกน้อยลูกน้อย กำลังขึ้นมากันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ลูกน้อยอ้อมต้นเลย กระถางนี้ก็ให้อยู่ที่150บาทเอาเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้ก็ให้150เอ๊ะป้านันคล้ายๆเอามา2กระถางเดี๋ยวป้านันดูก่อนใช่นี่อีกกระถางหนึ่งเอาเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ลูกขึ้นเหมือนกันนะคะนี่ สวยเหมือนกันเลยนะคะอันนี้กระถางที่2นะคะกัดสีแล้วฟอร์มก็150บาทโอ้โหเพื่อนๆจ๋าลูกก็มีนะคะลูกก็มีแล้วสวยก็สวยนะคะ150บาทใครที่ชอบไซส์ใหญ่ที่แบบว่า ราคา ไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋าราคานี้ป้านันเลี้ยงมา1ปีกว่าแล้วนะคะเลี้ยงจนแบบยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะยุบแล้วขึ้นใหม่จนมีลูกออกมาแล้ว150บาทนะคะ ไกรทองไกรทองก็กระถางละ150บาทนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือแบบกัดสีเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆจ๋ากัดสีเต็มที่แล้วใหญ่เต็มฟอร์มแล้วไม้1ปีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางละ150บาทไกรทองไม่ค่อยมีจำนวนนะคะ ไกรทองปราบชาละวันตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสีออกส้มๆกระดูกออกสีขาวนะคะเพื่อนๆจ๋ามีเม็ด สีขาวแบบนูนๆขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าไกรทอง150บาท ต่อมาจะเป็นหงดารุณนะคะกัดสีแล้วกระถางละ2ต้นเหมือนกันเพื่อนๆจ๋ากระถางละ2ต้นพวกนี้จะเป็นไม้ได้ขวบแล้วทั้งนั้นนะได้ข้ามปีแล้วทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าหงดารุณเอาให้กระถางละ100บาทโอ้ยสวยจึ้งๆเลยเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก100เอาใครไวใครได้ใครชอบแบบใบยาวๆเหมือนใบไผ่กัดสีชมพูสวยๆให้ราคาแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ100บาทนะคะมีแบ่งให้2กระถางนะคะไลฟ์นี้คลิปนี้มีแบ่งให้2กระถางนะคะหรือถ้าใครจะเอามากกว่านี้เดี๋ยวป้านันไปเลาะดูตามในสวนเนาะเพราะป้านันจัดยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะอันนี้ก็เริ่มดึงออกมาจัดแล้วเดี๋ยวจะจัดเป็นโซนของใครของมันนะคะวันนี้ก็เลือกออกมาก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ100บาทกระถางละ ต่อมาอ้าวส้มๆแดงๆเหมือนกันอันนี้จะเรียกว่าพญาพันวังนะคะมี พญาพันวังนี้จะเขาเรียกอะไรกระดูกจะผิดกับไกรทองนะคะไกรทองเขาจะขาวโบ๊ะเลยแต่อันนี้เขาจะไม่ขาวมีเม็ดสีขาวกระจายเหมือนกันนะอันนี้จะยิ่งแก่ต้นยิ่งพลิ้วนะคะเพื่อนๆจ๋าพลิ้วสวยเลยส้มจ๋าๆกันเลยน้องมีชื่อว่าพญาพันวังให้กระถางละ150บาทกันเลยเพื่อนๆจ๋าไม้ข้ามปีแล้วนะไม้ข้ามปีแล้วนะคะนี่มีหลายต้นนะ3ต้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้3ต้นกันเลยใหญ่ๆกันเลยนะคะ อันนี้เพื่อนป้านันเพิ่งเอา คัดออกมาจากไอ้ ในโดมนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวตั้งไว้พอดีวันจันทร์ส่งก็ต้นแข็งปักแล้วนะคะเพื่อนๆนี่สวยมากเลย เป็นไม้อันนี้เขาเรียกอะไรอะไม้ตัด ไม้นั่นจอมนะคะเพื่อนๆจ๋าคือเอาแต่หัวไปแล้วเขาก็แตกหน่อมานะคะป้านันจะตัดตอนนะคะตอนแล้วเขาก็จะแตกหน่อมาเลย คือไม่ได้ชิ้นผ่านะคะนี่จะเป็นไม้หัวนะคะไม้ข้ามปีแล้วนะคะกระถางละ150 บาทพญาพันวังใครอยากไปแล้วสวยเลยก็คือแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วก็ไปอัพกระถาง8หรือ10ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้รากแน่นกระถางแล้วนะแข็งแรงใหญ่แล้วความสูง1ไม้บรรทัดกว่าทางนั้นเลยนะคะวันนี้ ต่อมานี่พญาจักรีอันนี้ก็ความสูงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจาก1ไม้บรรทัดเหมือนกันเป็นฟอร์มกอนะคะสวยงามมากพญาจักรีต้นนี้นะคะไม้ตัวนี้ทำยากนะเพื่อนๆจ๋าทำยากผ่ายากแล้วก็ถ้าได้เป็นไม้แยกหน่อถึงจะเขาเรียกอะไรอะจะรอดเยอะป้านันเป็นอะไรที่ผ่าตัวนี้ได้ช้ามากมันก็เลยไม่มีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ปีกว่าแล้วอันนี้ปีกว่าแล้วนะคะพอยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะกระถางนี้เนาะยุบแล้วขึ้นใหม่พอเปลี่ยนดินแล้วนางก็สวยเลยนะคะ ต้นนี้150 บาทนะคะมี2หน่อนะคะเพื่อนๆจ๋ามี2หน่อ2หน่อ150 บาทนะคะเอาขยับได้ที่ใหญ่แล้วแข็งแรงก็คือต้นนี้เลยนะคะเป็นไม้หัวนะ ต่อมานี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ราชาวดีอันนี้ก็เป็นบอนที่ตอนหัวเหมือนกันพอตอนหัวเขาแตกหน่อมาเพียบเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแตกหัวแตกหน่อมาเพียบเลยมี1 2 3 4แล้วก็5กำลังขึ้นมานะคะทั้งหมด150 บาทเท่านั้นนะคะเป็นฟอร์มกอไปก็ไปอัพกระถาง12กันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าจะได้ต้นใหญ่ๆอ้วนๆนะคะนี่น้องอยู่ในกระถาง6น้องยังต้นไม่อ้วนมากแต่ได้ความสูงความใหญ่แล้วนะคะเป็นไม้ตอนเหมือนกันนะคะไม้ตอน แล้วเขาก็จะแตกกอมาเลยนะคะ ถ้าผ่ามันจะอ่อนไปนะคะอันนี้พอเราเอาหัวมาตอนแล้วโอ้โหแตกกอเลย150 บาทไวๆนะคะมีแบ่งไว้ให้1กระถางนะคะ นี่ก็จะเป็นนางวารีนางวารีตอนเหมือนกันนะคะตอนไม้ตอนนี่ดูเพื่อนๆจ๋าแตกลูกนะคะนี่หัวเดียวหัวใหญ่ๆเลยเป็นนันตอนนะคะก็150 บาทใครอยากได้ฟอร์มกอไปแล้วแบบไม่ต้องเสียเวลาให้ป้านันเขาเรียกอะไรรวมกอต้นเล็กๆนะอันนั้นมันนั่นไปอันนี้มันเป็นไม้ถึงจะหัวเดียวแต่นางหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าพวกไม้ถ้าว่าป้านันจะเลือกตอนป้านันจะเลือกที่หัวใหญ่ๆพอออกมาแล้วก็คือแบบ ได้หลายหน่อเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะเพิ่งหน่อเพิ่งขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็1ไม้บรรทัดกว่าเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ไม้ยุบแล้วขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าป้านันตอนหัวจุกเขาตอนยอดใหญ่เขาคราวนี้ลูกเขาก็ออกมาอันนี้ก็เป็นหลายต้นเลยอันนี้นับไม่ได้เลยนะเพื่อนๆจ๋าหลายต้นเลย150 บาทถูกมากเลยนะคะถูกมากเลยใครอยากได้ฟอร์มกอวันนี้นะคะสุดนะคะสุดไปเลยนะคะ นางวาลีนะคะนางวาลี150 บาท ต้นนี้จะเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบกาบนาคราชนะคะเพื่อนๆจ๋ากาบนาคราชอันนี้ก็ตอนเหมือนกันนี่ดูลูกกำลังขึ้นมาอีกนะลูกกำลังเพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มีหลายต้นละ1 2 3 3ต้นใหญ่แล้วก็1 2 3 3หน่อเล็กนะคะ1 2 3 4 4หน่อเล็กนะคะเพื่อนๆจ๋าทั้งหมด7ต้น150 บาทเหมือนกัน มันยังจะเจริญเติบโตไปกว่านี้นะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือ เขาขึ้นมาได้นั่นแล้วก็คือแบบสวยแล้วก็เริ่มเอาไปได้เลยยังจะใหญ่กว่านี้อีกนะเพราะว่าพอลูกๆเขาโตขึ้นมานี่แบบกาบสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า กาบตัวนี้ก็น่าสะสมเพราะนางสวย <coughs> 150นะคะกระถางนี้เพื่อนๆได้ไปนะคะไซส์วันนี้ไปอัพกระถางใหญ่ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไปอัพได้เลยนะเป็นไม้ที่แบบหลายต้นเขาก็ต้องการ สารอาหารต้องการดินต้องการใบก้ามปูแบบกว้างๆใหญ่ๆต้นเขาจะได้อวบๆอ้วนๆนะคะเพราะอันนี้ป้านันใส่กระถาง6นางก็แน่นแล้วนะนางก็แน่นแล้วนะคะ กระถางต่อมาอันนี้จะเป็นปีกผีเสื้อนะคะเพื่อนๆจ๋าปีกผีเสื้อความสูงดูความสูง1ไม้บรรทัดเหมือนกันนะคะอันนี้ห่วงลูกนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ห่วงลูกไม้ใหญ่เหมือนกันไม้ตอนหัวแต่ว่าออกมาแค่ต้นเดียวเพื่อนๆจ๋าออกมาแค่ต้นเดียวนางก็สวยดูรู้สึกว่าจะห่วงลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า หัวใหญ่อยู่แต่ห่วงลูก จัดไปก็อันนี้ก็ให้อยู่ที่150 บาทเหมือนกันนางสวยมากนะคะปีกผีเสื้อ ต้นนี้นะคะ150 บาทดูความสูงนะคะเพื่อนๆจ๋าสูงใหญ่นะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขาอัมพรป้านันอยู่ตรงไหนป้านันจะมาเทียบให้ดูว่าอันนึงอ้อมกอดอันนึง อัมพรนะคะอันนี้ก็150 บาทนะคะอันนี้ก็มี เบี้ยเล็กอีกต้นนึงไม่แน่ใจหัวติดดินมานะคะเพื่อนๆจ๋าแถมไปนะคะแถมไป อัมพรต้นนี้ก็150 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าความสูงก็นี่เลย1ไม้บรรทัดกว่าเลยคือกัดสีสวยเต็มที่ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวป้านันไปดึงต้นอัมพรมาเทียบให้มีความคล้ายและเหมือนกันมากนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็น อ้อมกอดแห่งขุนเขา อันนี้จะเป็นอัมพรดูนะคะเพื่อนๆจ๋าอัมพรเขาจะเม็ดสีขาวนะคะ ตรงนี้จะเม็ดสีชมพูนะคะ นี่เทียบกันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนึงจะเป็นออกแดงออกน้ำตาลตรงกลาง อันนี้จะแบบออกแดงเลือดนกนะคะเพื่อนๆจ๋าช่วงกลางเนาะสวยกันคนละแบบนะคะ เพื่อนๆจ๋าขาดแตงโมแตงโมอยู่ไหนเดี๋ยวป้านันดูแตงโมก่อนโอ้ไม่แน่ใจ แตงโมเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆจ๋า เอาดูสองต้นนี้ไปก่อน ต่อมาจะเป็นสาวหลังสวนนะคะ สาวหลังสวนเนี่ยป้านันคอยเรียกชื่อกลับกันอยู่เรื่อย นะคะ สาวหลังสวนสวยๆเลยกระถางหนึ่งสองต้นเดี๋ยวป้านันยกให้ดูหนึ่งกระถางนะคะ ยกให้ดูหนึ่งกระถางสวยๆเลยนะคะ สวยมากเพื่อนๆจ๋าอันนี้แค่กระถางเดียวนะก็150 บาทนะคะ มีสองต้นนะคะเพื่อนๆจ๋ามีสองต้นนี่ สองต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอเพื่อนๆก็ไปอัพกระถาง8กระถาง10กันได้เลยนะคะ สวยหวานมากเลยนะคะ คัดมาให้วันนี้คัดมาให้9กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า9กระถางกันเลย คัดกระถางละ2ต้น2ต้นทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ก็รีบทักมานะคะ อยากทำฟอร์มกอใหญ่ๆเลยใส่กระถาง10 15เลยก็จัดไปเลย2กระถาง4ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางเดียว2ต้นสวยนะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากแค่กระถางเดียว2ต้นนี้ก็ไปอัพ8เลยได้เลยอัพ8ได้เลย ถ้า2กระถางรวมกันก็ใส่กระถาง10กระถาง12กันเลยนะเพื่อนๆจ๋าแบบสวยหวานมากเลยนะต้นนี้นะคะ150 บาทกระถางละนะคะ ต่อนะคะบอนใบยาวๆเหมือนกันแดงๆอันนี้อยู่นอกตู้กัดสีดีมากเพื่อนๆจ๋าฟางเล่นไฟอันนี้ก็สวยนะคะ กระถางละ2ต้นเหมือนกัน อันนี้ก็กระถางละ2ต้นเป็นไม้มีหัวแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีหัวแล้วนะรอลูกๆขึ้นเท่านั้น อันนี้ลูกขึ้นแล้วนะ กระถางนี้ลูกขึ้นแล้วนะเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้ลูกขึ้นแล้ว กระถางละ150 บาทมีแบ่งให้3กระถางนะคะ นี่ถ้ากัดสีแล้วเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ บอนข้ามปีแล้วกัดสีแล้วสวยอย่างนี้เลย ปีแรกไม่สวยนะตอนเด็กๆไม่สวยเลยนี่เขียวอย่างนี้เลยนะคะ เขียวก้านดำนะคะ กระดูกดำแต่พอกัดสีมาแล้วแบบ หลงรักเลยเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าฟางเล่นไฟกระถางละ150 บาทนี้แบ่งให้3กระถางนะคะคลิปนี้ต่อมาจะเป็นไซส์50 บาทนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งไซส์50 บาท วันนี้นะคะป้านันจะมีแบ่งไว้ ไซส์ละ50บาทมีแบ่งไว้ให้มั่งแล้วก็ป้านันก็จะอัพกระถางเป็นกระถางละ2ต้นเหมือนกัน2ต้นถ้าว่านั่นก็จะให้อยู่ที่กระถางละ100นะคะถ้า2ต้นก็กระถางละ100เพราะว่าจะทำไออันรุ่นเนี้ยป้านันไม่มีได้อัพไว้เลยนะคะไก่ไอ้ฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวป้านันก็จะขาย2ราคาเนาะถ้าใครต้องการ2ต้นก็กระถางละ100ป้านันก็จะอัพคู่ไว้ให้เลยถ้าต้องการต้นเดียวก็บอกได้เลยกระถางละ50บาทนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ต่อมาจะเป็นเพชร7สีกระถางละ50บาทนะคะกระถางละ50บาท นี่จะเป็นธาตุบางแก้ว50บาทนะคะนี่ป้านันก็คือจะดึงมาเยอะๆแล้วก็จะมาอัพกระถางก็คือถ้าอัพกระถางป้านันก็จะอัพรุ่นนี้นะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าโตขึ้นนางก็จะได้แข็งแรงเลยเนาะถ้าเพื่อนๆอยากได้ไซส์นั่นนะคะ ต้นนี้จะเป็นเพชร7สีกระถางนี้ขออยู่ที่70บาทนะคะขออยู่ที่70บาทหน้าสวยจึ้งมาก ต้นนี้จะเป็น ป้านันไม่แน่ใจว่าเป็นทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์เพื่อนๆจ๋าทับทิมเมืองจันทร์หน้านี้ก็จะออกจะแบบแผงสวยมากเลยนะทับทิมเมืองจันทร์ต้นนี้เอาจัดไปให้50บาทนะคะไซส์นี้เนาะไซส์ใหญ่ยังไม่มีนะคะไซส์100ไซส์150ยังไม่มีโตไม่ทันนะคะเพื่อนๆจ๋าได้ไซส์นี้เนาะไซส์นี้ก็เดินทางได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเค50บาท ต้นนี้จะเป็นลัคกี้นะคะลัคกี้50บาทนะคะ50บาท อันท้ายนรสิงห์ไซส์50บาทก็คือไซส์เริ่มกัดสีเพื่อนๆได้ไปก็ไปอัพกระถางได้เลยนะคะป้านันอัพไว้ก็คือยังไม่กัดสีเต็มที่ถ้ากัดสีเต็มที่ป้านันก็จะขายอยู่ที่100ถึง150นะคะแต่ไซส์นี้นะคะคืบกว่าๆนะคะประมาณ1คืบป้านันก็ให้อยู่ที่50บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าสูงถึง1ไม้บรรทัดก็จะ150บาทนะคะ นพเก้านะคะนพเก้าหน้าแบบสวยจึ้งด่างสวย50บาทนะคะนพเก้าก็มีแบ่งให้2กระถางนะคะมีแบ่งให้2กระถางนพเก้านะคะ ต่อมาจะเป็นหลวงราชเสน่หาก็50บาทเพื่อนๆจ๋าใครอยากทำฟอร์มกอบอกได้เลยนะคะฟอร์มกอก็2ต้น3ต้นสั่งได้เลยนะคะไซส์50บาทความสูง1คืบกว่าๆถ้าข้ามปีไปแล้วก็จะเป็นไซส์150นะคะไซส์150ถ้าข้ามปีไปแล้วอันนี้ บอนเป็นวัยรุ่นกำลังกัดสีสวยๆนะคะกัดสีสวยๆหลวงราชเสน่หา50บาทอันนี้จะเป็นบอนใบกลมวันศุกร์นะคะไซส์นี้อยู่ที่70บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ต้องอัพกระถางนะคะไซส์ต้องอัพกระถางอยู่ที่70บาทวันศุกร์ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์ไซส์50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์ไซส์50 บาท มี 50 70 นะคะ เพื่อนๆจ๋า50 70เลือกเอาเลยเอาไซส์ไหนนะคะ ถ้า 70 ก็สูงใหญ่อายุมากกว่านี้ หัวโตกว่านี้ต้องว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋ามีจำนวนมากนะคะ มีจำนวนมากให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ หน้าเขาสวยมากเลยนะ เพื่อนๆจ๋าหน้าออกจะเหมือนแตงโมเลยนะคะ ให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ สวยงามมากลืมชื่อ รักเอยรักเอยนะคะ รักเอยให้อยู่ที่ 50 บาทนะคะ รักเอยป้ายสวยๆ 50 บาท เพื่อนๆจ๋าสวยกว่านี้ ไม่มีอีกแล้วงามน่ารัก 50 บาทนะคะ สงขลาสงขลาไซส์นี้ให้ 50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์นี้ให้ 50 บาทสงขลา มีจำนวนไม่มากนะคะ อันนี้ป้านันเอามาแบ่งปันในไลฟ์ก็ประมาณ 2 ต้นเนาะแต่มีออเดอร์นะ มีออเดอร์เยอะเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีออเดอร์เยอะเลย แต่อันนี้คือเอามาแบ่งปันในไลฟ์เนาะ50 บาทนะคะ แบ่งให้ 2 ต้น นี้จะเป็นสีมหาโพธิ์เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้ากัดเต็มที่สีชมพูสวยๆกันเลย สีมหาโพธิ์ไซส์นี้ก็ให้อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ สีมหาโพธิ์ สีหวานๆนี่เลยจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้า กัดสีชมพูสวยๆกันแล้วเพื่อนๆจ๋าหนุมานเข้าเฝ้านะคะป้านันไม่ยกเนาะใบเขาสอดกันหลายใบจังเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นหลวงราชพฤกษ์นะคะ เพื่อนๆจ๋าหลวงราชพฤกษ์ก็ให้อยู่ที่มันเป็นไซส์70 บาทอ่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะนางใหญ่แล้วนะคะ หลวงราชพฤกษ์ให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่เลยอันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่เนาะนี่ถ้าอัพกระถางแล้วมันจะนางจะใหญ่มากเลยนะ เต็มที่เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า70 บาทนะคะ ต่อมานางสวหะนะคะ นางสวหะกระถางนี้รู้สึกว่าจะ2ต้นนะเพื่อนๆจ๋าต้นลูกออกมาแล้วนะ นางสวหะเอ๊ะหรือไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่สินี่ต้นนี้จะเป็นชมพูทวีปน่าจะเป็น2ชิ้นรวมกัน อันนี้ นางสวหะให้ต้นเดียวไปเลย50 บาทนะคะ50 บาทต้นนี้ก็แถมไปชมพูทวีปต้นนี้แถมไปนะคะขายนางสวหะนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นมณีทอง50 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามณีทอง50 บาท ต้นนี้จะเป็นรัตนบุรีนะคะรัตนบุรี ให้อยู่ที่50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมาก ต้นนี้ธัญบุรีนะคะธัญบุรี ต้นนี้สวยมากเลยให้ไซส์นี้ให้อยู่ที่70 บาทนะคะธัญบุรี เพื่อนๆจ๋าป้านันนี่ ที่ว่ามันอยู่ในกระถางสีแล้วป้านันไม่ได้อัพกระถางสักทีพอเขายุบไปแล้วนะแล้วเขาขึ้นมานี่ใบเดียวเลย ปู่ทิมนะคะ น้องมีชื่อว่าปู่ทิมดูใบเดียวก็ยังโหดนะคะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า คือเพิ่งขึ้นมานะป้านันเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินให้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินให้จะแกะดินเก่าเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าดินเก่าหมดคุณภาพแล้วนะคะ ปีกว่าป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาก็เลยยุบนะคะ ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋าขึ้นมาใหม่แล้วนางจึ้งเลยเห็นไหมให้50 บาทเนี่ยต้นนี้เอาจัดไปใบเดียวนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนี่หน้านี้ก็จะออกทั้งเข้มทั้งหวานในใบเดียวกัน อันนี้ออกหน้าเข้มๆเพื่อนๆจ๋าอันนี้ยังเล็กอยู่ เอาต้นนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีเยอะอยู่นะ เดี๋ยววันนี้ป้านันจะเดินเก็บมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ ปู่ทิมให้50 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตนะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชตไซส์นี้ก็อยู่ที่70 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า size up กระถางนะคะ size up กระถาง70 บาทนะคะ3ต้น200นะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชตมีจำนวนเยอะนะ มีจำนวนเยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ด่างเนาะเป็นลูกไม้มาจากแม่ไก่นะคะ เพื่อนๆจ๋ากะมาจากแม่ไก่ออกมาเป็นลูกออกด่างๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้ไป150 บาทมี2ต้นนะคะ มี2ต้นให้150 บาทนี่เป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างสวยๆ150 บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะพอแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆสนใจต้นไหนหรือดูคลิปเก่าแล้วถูกอกถูกใจต้นไหนจดชื่อไว้แล้วก็มาทักถามเอาได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะว่าป้านันก็จะพูดวันละหน่อยเนาะแต่บอนน่ะมันมีมากมากเลยนะคะ300-400สายพันธุ์นะคะ มี300-400ชื่อป้านันก็ทำคลิปได้วันละหน่อยละหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามันจะยาวเกินเนาะสำหรับวันนี้นะคะป้านันก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยเนาะถูกอกถูกใจกดไลค์ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ